สวัสดีจ้า จะมารีวิวดูเมื่อก่อนผมจะบางมาก ถึงกับเห็นหนังหัว ทำแบบนี้มาผมบางมานานมาก ตรงนี้จะไม่มี แต่พอมาใช้ตัวนี้ค่ะ จากที่ผมร่วงผมบาง แค่ใช้แค่เดือนกว่าๆดูสิ นี่ใช้ได้ประมาณสัก2 เดือน ใช้ไปอยู่ประมาณ 3-4 ขวดนะคะ ตรงท้ายทอยก็จะมีผมออกมา ถามว่าร่วงไหมร่วง แต่ว่าเบาลง นี่ค่ะ ผมที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ รับประกันคุณภาพนะคะ ผมดกขึ้นมามาก ขึ้นมาเพราะใช้แล้วดีดีมากเลยค่ะ ใช้อยู่ตัวนี้ไปได้ประมาณสัก2 หรือ 3 เดือน แต่รู้สึกว่าเห็นผลไว จากที่หนังหัวเคยเป็นเชื้อรา แต่ก็ดีขึ้น เพราะเป็นคนที่ทำสีผมทำผมบาง แต่ตอนนี้ เริ่มมีแล้วค่ะ ขอบคุณตัวแทนนะคะ ที่แนะนำนี่ค่ะ ดีมาก ใช้แล้วฟันธงการันตีได้ค่ะ ถ้าผู้หญิงวัย 40 อัพ เรื่องผม ไว้ใจนางค่ะ นี่ค่ะ จะให้ดูว่าเป็นของอะไร นี่ค่ะ สวยงามมาก เพราะว่าเคยใช้หลายๆยี่ห้อมาแล้ว แต่ไม่เห็นผล นี่ค่ะ ดู เมื่อก่อนจะเป็นหัวล้านประมาณนี้ ตอนนี้พอใช้มาแค่2 เดือน 2 เดือนจะย่างเข้า3 เดือน เริ่มมีผมไรผมอะค่ะ นี่ค่ะ ชัวร์การันตีว่าดีค่ะ ขอบคุณตัวแทนที่แนะนำมาให้ของดีๆให้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ